พาไปดูที่ญี่ปุ่นกันบ้างกลายเป็นเรื่องฮือฮาครับมีลูกไฟปริศนาโผล่ขึ้นมากลางท้องฟ้าเป็นอะไรให้คุณผู้ชมดูภาพนี้ก่อนครับ นี่ หล่นลงมาแบบนี้คุณผู้ชมนี่เป็นภาพที่ชาวเน็ตของญี่ปุ่นเนี่ยแชร์กันเยอะมาก
โอ้
แล้วก็พูดกันไปต่างๆนานาวิพากษ์วิจารณ์สันนิษฐานกันว่าเฮ้ยมันคืออะไรกันแน่
ค่ะ มันคือลูกไฟอะไรถ้าเป็นบ้านเรานี่อาจจะคิดว่าเป็นบั้งไฟพญานาคนะ
อ่าบั้งไฟพญานาคเลยเหรอผีพุ่งใต้ดาวตกอะไรหรือเปล่าหรือถ้าเกิดใครดูอนิเมะโยเนมเป็นอุกกาบาตที่มันหล่นลงมาแบบนี้หรือเปล่ามุมหนึ่งมันสวยแต่อีกมุมหนึ่งมันก็น่ากลัวนะไม่รู้ว่าอะไรที่ร่วงลงมานะครับ
ค่ะ เออ ค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยถ่ายได้ที่ท้องฟ้ายามค่ำคืนบนเกาะโอกินาวาทางตอนใต้ของญี่ปุ่นตอนประมาณสองทุ่มครึ่งของคืนที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น จะเห็นเป็นกลุ่มลำแสงนะครับที่พุ่งผ่านท้องฟ้าจากด้านซ้ายลงมาด้านขวาแบบนี้นี่แล้วมันมีมีหางนะฮะมีเป็นแบบเศษหางเป็นควันๆเนี่ยลอยเป็นแบบนี้ด้วย ก็เกิดการตั้งข้อสงสัยกันไปต่างๆนานาว่ามันเป็นปรากฏการณ์อะไรหรือไม่ ด้านหอดูดาวแห่งชาติของญี่ปุ่นเปิดเผยนะครับว่าจากข้อมูลที่ทราบณเวลานี้ลูกไฟปริศนาดังกล่าวอาจจะเกิดจากชิ้นส่วนของจรวดจีนครับที่ยิงขึ้นสู่อวกาศเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาไม่ใช่อุกกาบาตไม่ใช่ดาวตกแต่อย่างใด ซึ่งจะเห็นได้จากการที่ลูกไฟเนี่ยเคลื่อนตัวอย่างช้าๆและการเคลื่อนที่ของแสงที่คล้ายกับเวลาที่มีชิ้นส่วนของจรวดมันพุ่งตกลงมาแล้วก็ผ่านชั้นบรรยากาศของโลก
ค่ะ
พอผ่านชั้นบรรยากาศของโลกเกิดการเสียดสีลุกกลายเป็นไฟก็จะเห็นว่าจากชิ้นใหญ่ๆมันก็จะเกิดการเผาไหม้แตกเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆกระจายฟุ้งๆๆๆออกมาแบบนี้อันนี้คือการสันนิษฐานนะครับคาดว่าชิ้นส่วนจรวดนี้จะตกลงในมหาสมุทรและจะไม่เป็นอันตรายต่อประชาชนครับ